สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว LTF นะครับ เป็น Laser Measurement Sensor นะครับ ของแบรนด์ Banner Engineering นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็น Laser Sensor วัดระยะทางที่ไกลที่สุดของ Banner นะครับ นั่นก็คือวัดได้ไกลที่สุดอยู่ที่ 24 เมตรนะครับ แต่ตัวนี้ที่โมเดลที่เราเอามาเป็นรุ่น 12 เมตรครับผมก็ถือว่าไกลพอเพียงนะครับ เนี่ยครับก็คือดู beam ประมาณนี้ ไม่ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับ มาดูที่หน้าตาหน้าจอครับผม หน้าจอจะแสดงระยะทางเลยครับ เป็นระยะจากเซ็นเซอร์นะครับ ถึงวัตถุ ตอนนี้วัดได้ 466 มิลลิเมตร แล้วก็มี output บอกด้วยนะครับ output อยู่ที่ 10.6 มิลลิแอม ก็ดูจากหน้าจอก็น่าใช้งานง่ายอยู่ครับ มีปุ่ม 3 ปุ่มนะครับ ขึ้นลง Enter แล้วก็อันนี้เป็น Exit นะครับ ส่วน LED status ก็จะมีอยู่ 3 LED ด้วยกัน ก็คืออันแรกอันบนนะครับเป็น Analog Output ตรงกลางเป็นไฟ power สีเขียวนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น Digital Output ซึ่งตัวนี้ก็คือมี Output 2 แบบเลย ดูจาก Wiring มีทั้งเป็น D out คือ Digital Output นะครับ สามารถ config ได้ด้วยว่าเป็น NPN หรือ PNP ครับผม ส่วนก็มีอีก Channel หนึ่งที่เป็น 4-20 มิลลิแอมนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีเป็นรุ่นหรือโมเดลที่รองรับ 0-10 โวลต์ด้วยครับผม จะเห็นว่า Analog ที่ใช้ก็คือส่วนมากไปต่อ PLC ได้เลย หรือว่าเป็น Panel Meter ทำอะไรก็ได้ครับผมก็ PLC ก็จะรับค่าไปแล้วก็ไปโชว์เป็นระยะทางอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยงตัวนี้ใช้ 12 ถึง 30 โวลต์ DC นะครับผม ซึ่งผมก็ต่อกับตัว Test Box ของผมอยู่ ใช้งานง่ายๆครับ แล้วก็เรื่อง Body IP Rating ของมันตัวนี้ก็ IP67 นะครับผม อุณหภูมิทนได้ตั้งแต่ -30 ถึง 65 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ตัวนี้Response Time เร็วที่สุด 1.5 millisec นะครับ ก็ถือว่าเร็วมากครับผม ทีนี้เดี๋ยวไปดูสาธิตการใช้งานดีกว่าครับผม ครับ มาดูการใช้งานกันก่อนอื่นผมขอทำการ Factory Reset ก่อนนะครับผม ก็เพื่อให้ค่าที่ calibrate ไว้ล้างไปครับ reset แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือ default มันก็คือ จะมี dead zone ประมาณ 50 มิลนะครับ เนี่ยครับ ก็สังเกตไฟสีส้มด้านบนนะครับผม ก็ตอนนี้ยังออกอยู่นะครับ ก็ถ้าเมื่อต่ำกว่า 50 มิลเมื่อไหร่ก็จะดับไป แล้ว output ที่เข้า PLC ก็จะเป็น 0 มิลลิแอม แต่ตอนนี้ผม reset แล้วนะครับ ตัวนี้รุ่น 12 เมตรนะครับ ค่า default ก็คือถ้าเป็น 4 มิลลิแอมก็คือจะอยู่ประมาณ 50 มิลลิแอมมิลลิเมตร ส่วนที่ 12 เมตรก็จะเป็น 20 มิลลิแอมนะครับเดี๋ยวผมขยับออก เนี่ยครับ จะสังเกตว่าตัวมิลลิแอม 4.1 จะขึ้นน้อยมากเพราะว่ามันได้ 12 เมตรนะครับ เราใช้แค่ 100-200 มิลครับ ค่า output ก็เลยจะไม่ค่อยขึ้น แต่ถ้าผม test ใหม่นะครับ ผมเอาเป็นสุดขอบโต๊ะแล้วกัน ตรงนี้นะครับ ให้เป็นออก 20 มิลลิแอม แล้วก็ตรง 100 มิลเป็น 4 เหมือนเดิมนะครับ ตรง 50 มิลเป็น 4 วิธี test ก็ไม่ยากครับผม ก็กดติ๊กถูกเลย นี่นะครับปึ๊บ จะขึ้น Analog Out กดถูก ติ๊กถูกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เนี่ยครับ Two Point Test ได้เลย ก็ test ที่สิ่งแรกก็คือ test ตัวที่ใกล้ก่อน ผมวางตรงนี้ปุ๊บ ผมกดติ๊กถูกได้เลย ก็รอสักครู่นะครับ ไฟเขียวกระพริบมันขึ้นมาเขียนว่า 60 มิลลิเมตร ต่อไปเรา test ที่ 20 มิลลิแอมผมวางไว้ขอบโต๊ะ นะครับ ประมาณนี้ ก็ไฟก็จะส่องที่แก้วน้ำนะครับ ผมก็กดปุ่มขึ้น ก็ติ๊กถูกทีอีกทีหนึ่ง ปึ๊บได้มา 311 มิลลิแอมนะครับ ผมออกไปหน้าจอปกติ เนี่ยครับผมก็ที่ 311 จะเป็น 20 มิลลิแอม แล้วผมขยับแก้วมาเรื่อยๆลองดูนะครับ เนี่ยครับ ค่ามันก็จะ linear นี่ครับ ค่าจะ linear ขึ้นลงตามที่เรา test นะครับผม ก็ ใช้งานประมาณนี้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็แอปพลิเคชันก็ยังมีอีกหลากหลายมากมาย เช่นจับ ของเหลว ในภาชนะ น้ำในแท้งพวกนี้ครับ แต่ว่าน้ำต้องเป็นไม่ใช่น้ำเปล่าน้ำใสครับ ต้องเป็นน้ำที่ เป็นน้ำเคมีมีความหนาแน่นนิดนึงครับผม เดี๋ยวจะไปลองดูกันเลย ครับ ก็มาทดสอบกันนะครับ ก็จะทดสอบ ระดับนมในแก้วนะครับผม สาเหตุที่ต้องเป็นนมเพราะว่าถ้าเป็นของใสน้ำเปล่า มันจะยิงผ่านไปเลยเพราะว่าเกณฑ์มันแรงมากครับผม ก็เลยใช้เป็นนม แล้วก็ต้องมีกระดาษมารองโต๊ะนะครับ เพราะเดี๋ยวนมหกนะครับ เดี๋ยวมันเลอะ เราเล่นนะครับ ก็เป็นโต๊ะมันใสครับ ก็เดี๋ยวมันจะยิงเลย ก่อนอื่นก็ตัวนี้ครับ มันที่จริงมัน set zero ได้นะครับ ตอนนี้เห็นว่าเป็น-1นะครับครับ ก็มา set zero กันก่อนนะครับ ให้ reference จากตรงกระดาษนะครับ เป็น base ให้เป็น0มิล มาที่ display นะครับ ติ๊กถูก เลือกที่ เป็น shift นะครับ แล้วก็ set zero นี่ครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ออก ซึ่งบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนมีการสั่นของโต๊ะของเซ็นเซอร์ครับ แล้วก็ลองดูนะครับผม เอา มีแก้วเปล่านะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ set zero ใหม่ครับผม เราไม่เอากระดาษเราเป็นแก้วดีกว่า ว่าแก้วเปล่าเป็น0มิลเนาะ นี่ครับ ไปเหมือนเดิม display นะครับ Shift set zero ครับ โอเค แล้วก็ออกมา คลาดเคลื่อนนิดนึงไม่เป็นไรครับผม ก็ ต่อไปก็นี่เป็นแก้วเปล่านะครับ ผมจะทิศนะครับ ผมทิศแก้วเปล่าจุดนี้ เป็น 2 point ครับ ทิศ4ครับ โอเค ต่อไปครับทิศที่เต็มแก้ว นี่ครับ เห็นไฟเลเซอร์บนนมเลยครับ แล้วก็ทิศ 20 มิลลิแอม เป็นประมาณอาจจะไม่เต็มครับ เดี๋ยวมัน6ครับ เอาประมาณถือว่าเต็มแล้วกันครับ ก็ทีทเพื่อ 85 มิล แสดงว่าแก้วนี้ประมาณ 85-90 มิล นี่ประมาณครับ แต่ผมจะลองถ่ายนมนะครับ ใส่แก้วนี้แล้วดู ระดับที่ลดลงนะครับ ผมดื่มดีกว่า ง่ายดี นี่ครับ ระดับลดลงแล้ว เหลือ 62 มิลนะครับ ประมาณนี้ครับผม หรือดื่มอีกให้หมดเลยก็ได้ครับ อิ่มเลย เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 21 มิลครับ เอาพุต 8 มิลลิแอม ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ดูแล้วแอปพลิเคชันก็คือใช้งานได้หลากหลายวัดความหนาของวัตถุ วัดระดับน้ำ ระดับของเหลว หรือว่าจับพวกโรงงานยางรถยนต์พวกนี้ครับ ก็ สีดำก็จับได้แม่นยำเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ recommend อีกหนึ่งตัวเลยในการตรวจสอบระยะทางความหนาความยาว หรือเป็นระยะอะไรก็ตามครับ recommend มากๆครับตัวนี้ LTF ครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ